โครงการที่ขอสำเร็จทุกคนครับขอโชคดีครับมีความสุขครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ผู้สนองล่าสุดอีกครั้งครับ
สู้ ไม่เลย ไม่รวย ดีไม่ดี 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 รวย
สวัสดีครับผมอานิฟีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับมาทริปดินเนอร์นะครับล่องเรือชมวิวแสนล้านกับบริษัท D Network Worldwide นะครับวันนี้พานักธุรกิจที่ผ่านคุณสมบัตินะครับมาทริปล่องเรือนะครับครั้งนี้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ บริษัท D Network Worldwide นะครับก็ได้พานักธุรกิจของเรานะครับมาล่องเรือกันนะครับสองร้อยห้าสิบกว่าท่านนะครับนี่คือเป็นกลุ่มผู้นำกลุ่มแรกก่อนนะครับแล้วก็จะพามากลุ่มสองนะครับก็ปีใหม่นี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคาดกันว่าน่าจะมีผู้ที่ผ่านโปรมากกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เรากำลังสร้างธุรกิจนะครับบรรยากาศของ เอ ซี เอ็ม อยู่นะครับเป็นนวัตกรรมการตลาดในรูปแบบใหม่นะครับเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับเน้นด้านสุขภาพนะตอนนี้คือ บริษัทเรานะครับเน้นสินค้าด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านที่มีความสนใจนะครับอยากจะร่วมงานกับบริษัทเรานะครับกับ D Network Worldwide เนี่ยนะครับก็ติดต่อนักธุรกิจได้ทั่วประเทศนะครับตอนนี้เป็นกระแสที่กำลัง ต้องการคือความมั่นคง สินค้าดีคุณภาพดีทำแล้วเกษียณได้นะครับต้องที่ D Network ครับ
แซนพลันทรเชื้อศรีรดีค่ะ นักธุรกิจ D Network ตำแหน่ง Blue Diamond Crown ค่ะ ตอนนี้เราพานักธุรกิจของเรานะคะ มาล่องเรือชมวิวหลักล้านไปกับ D Network ค่ะ จะเป็นค่ำคืนที่สุขสนุกและมีความสวยงามตลอดริมสองข้างทางอย่างแน่นอนค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาได้ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเรามากันมากกว่า สองร้อย ชีวิตนะคะ เยอะมากแล้วก็เป็นความสุขของความสำเร็จค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามพวกเราค่ะ แล้วก็มาเที่ยวกับพวกเรานะคะ ในทริปถัดไปค่ะ
ก็บรรยากาศล่องเรือวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกสนานมากนะครับ ต่างคนก็มาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นบรรยากาศพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเหมาฟอร์นะครับ ชั้น สอง ทั้งฟอร์เลยก็จะเป็น D Network ทั้งหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าบรรยากาศก็จะสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ทริปหน้านะครับ ปลายปีนะธันวาเรามีอีกทริปหนึ่งนะครับ ก็อยากให้มาร่วมดินเนอร์หรูชมวิวหลักล้านด้วยกันนะครับ
อ่าวันนี้พวกเราก็มาล่องเรือกับ D Network นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่อ่าตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นนะครับ เพราะว่าเรามาร่วมกันมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชีวิตนะครับนะพี่น้องชาว D Network เนาะแล้วก็มาพร้อมกับทีมงานเราด้วยนะครับนะพร้อมกับเพื่อนๆ sideline ด้วยนะครับ ก็รู้สึกอ่าประทับใจตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่าจะมีบรรยากาศดีๆนะครับนะเก็บไปฝากด้วยนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับใครที่พลาดครั้งนี้นะครับ ได้ข่าวว่าทางบริษัทเนาะก็จะมีทริปแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามการประกาศนะครับ จากทางบริษัทนะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เราได้เดินทางมาที่ไอคอนสยามนะครับก็เป็นวิวหมื่นล้านนะครับของประเทศไทยเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยวันนี้ D Network Worldwide นะครับก็ได้พานักธุรกิจนะครับมาล่องเรือนะครับประมาณสองร้อยกว่าท่านนะครับกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสัมผัสบรรยากาศและก็เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากท่องเที่ยวและก็อยากมีรายได้ด้วยนะครับทางบริษัทเราเป็นบริษัทที่สอนสร้างรายได้สอนทำรายได้จากออนไลน์และออฟไลน์และทุกทุกแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ปัจจุบันเชิญชวนมาจอยร่วมกันกับ D Network Worldwide ครับ
สวัสดีครับ ผมอุทัยแจ่มฟ้านะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท D Network Worldwide วันนี้ถือเป็นวันดีมากๆเลยนะครับ เราได้พานักธุรกิจของเรา สองร้อยห้าสิบ กว่าชีวิตเนี่ยนะครับ มาล่องเรือสำราญนะครับ ซึ่งเป็นการล่องเรือครั้งแรกทริปแรกของปีนี้ และเราก็จะมีครั้งต่อไปเดือนธันวา คาดว่าก็จะมีอีกมากมายที่นักธุรกิจของเราที่กำลังเตรียมการนะครับ จะมาล่องเรือกับเรา เพราะฉะนั้นใครที่พลาดทริปนี้นะครับ ทริปต่อไปไม่ควรพลาดนะครับและที่สำคัญก็คือว่าวันนี้นักธุรกิจของเราตื่นเต้นกันมากนะครับ เพราะหลายๆคนก็มีบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ เพราะก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยา หลายๆคนบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยได้ยินแต่ว่าล่องเรือสำราญล่องเรือสำราญไม่มีโอกาส วันนี้เขามีความรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับท่านใดที่เคยล่องแล้ว ผมเชื่อว่าบรรยากาศดีๆอย่างนี้กับทริปกับ D Network น่าจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ท่านไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศนี้แน่นอนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่กำลังมุ่งหน้าว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ มาร่วมกับธุรกิจของเรานะครับกับเอ่อเรียกว่าวันนี้การตลาด เอ ซี เอ็ม ของเรากำลังมาแรงมากนะครับ ท่านใดที่อยากรู้ว่า เอ ซี เอ็ม เป็นอย่างไรนะครับ ติดต่อผู้แนะนำของท่านได้นะครับ ที่ D Network Worldwide ของเราพร้อมจะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว เอ ซี เอ็ม และธุรกิจ D Network ของเราครับ
สวัสดีครับภูมิสนองครับ D Network ครับ วันนี้พา พี่น้องครอบครัว D Network มาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เป็นทริปที่ดีที่สุดอีกทริปหนึ่งนะครับ ที่มีความตื่นเต้นนะครับ กว่า สองร้อย ชีวิตด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นทริปแรกของบริษัทเราในปีนี้ครับ บรรยากาศก็อบอุ่นนะครับ แล้วก็เป็นความชื่นมื่นที่ทุกคนประสบความสำเร็จกันนะครับ วิวนี้แสนล้านเลยครับพวกเรา วิววิวนี้หลายล้านครับ หลายล้าน แล้วก็เป็นวิวที่น่าประทับใจอยู่แล้วครับแม่น้ำเจ้าพระยาของเรา อาชีพที่เราทำนี้นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่นำสิ่งดีๆสู่ผู้คนนะครับ ไม่ว่าเรื่องของสุขภาพและก็โอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนในการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มามองหาช่องทางในการดำเนินธุรกิจดำเนินชีวิตร่วมกันนะครับ ครอบครัว D Network ของเราก็ปัจจุบันนี้ สิบห้า ปีแล้วนะครับ เข้าสู่ปีที่ สิบหก แล้วครับปีนี้ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะครับ ทันสมัย แล้วก็มีแผนการจ่ายที่ถือว่ามีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีระบบการพัฒนาบุคลากร มีบุคลากรที่พร้อมในการสนับสนุน แล้วก็เรื่องอาคารสถานที่บริษัทของเราก็มีความพร้อมนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาดึงพลังแรงใจออกมานะครับมาสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ
เอาสาวๆช่วยกัน ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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  เนี่ย
ครับจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปล่องเรือนะครับของบริษัท D Network Worldwide นะครับต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศสนุกสนานมากนะครับทุกคนต้องบอกว่าใส่กันเต็มที่เลยนะครับบรรยากาศเห็นแล้วนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทริปหน้านะครับจะเป็นเมื่อไรนั้นติดตามกันให้ดีแต่ที่ได้ข่าวมานะครับเดือนมกราคมปีหน้านะครับเขาจะจัดทริปอีกรอบนึงนะครับรอบนี้จะเยอะขนาดไหนแต่ที่แน่ๆต้องบอกว่าสนุกแน่นอนนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาร่วมซึมซับบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็มาร่วมดื่มด่ำนะครับต้อนรับปีใหม่กับทริปของ D Network Worldwide นะครับก็สามารถติดต่อนักธุรกิจ D Network ได้ทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ